สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ EP นี้นะครับก็มาแนะนำ พิมพ์โบราณนะครับของหลวงปู่เปียกวัดนาสร้างนะครับ องค์ที่เห็นในคลิปนี้ก็เป็นออกเป็นโซนเนื้อเขียวนะครับ นี่ พิมพ์นี้ก็ขออนุญาตเรียกว่าเป็นพิมพ์พระพุทธขี่ไก่แล้วกันนะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปนะครับ แล้วก็เป็นขี่ไก่นะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ นี่ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ คราวนี้มาส่องดูมวลสารนะครับ นี่ มวลสารนะครับ จะออกเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวของปูนซีเมนต์แล้วก็ผสมด้วยว่านนะครับ เป็นว่านยาของหลวงปู่เปียกนะครับนี่จะเห็นองค์นี้จะเห็นชัดเจนนะครับ ว่านสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะครับ ก็จะพบเม็ดแร่ดำเล็กๆอยู่นะครับ นี่ในส่วนของ ตัวไก่นะครับนี่ ก้านว่านนะครับก้านว่านยาชัดเจนนะครับ พื้นด้านในนะครับส่วนมากจะปรากฏคล้ายๆกับตัวหนอนนะครับ ในพื้นขององค์พระนะครับนี่ ลักษณะคล้ายๆกับตัวหนอนนะครับ ขึ้นชัดเจนนะครับ นี่เห็นอยู่ทั่วไปเลยนะครับ นี่มวลสารก็จะเห็น ก้านสมุนไพรก้านว่านยานะครับ นี่องค์นี้เห็นอยู่ทั่วๆไปเลยนะครับสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยนะครับ นี่แล้วก็มีเม็ดแร่ดำๆเม็ดแร่ตะไบดำๆเล็กๆนะครับ นี่ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์โบราณนะครับหาสร้างน้อยหายากนะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ อันนี้มาดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเห็นมวลสารที่ชัดเจนกว่านะครับ นี่สีน้ำตาลนี่ก็จะเป็นว่านนะครับ นี่ ก็เม็ดแร่ดำนะครับ อยู่เห็นทั่วไปนะครับ เนื้อออกเขียวนะครับ ส่วนผสมของปูนซีเมนต์นะครับ นี่ผสมกับว่านยานะครับ นี่ นี่นะครับ เนื้อหาแบบนี้นะครับ ก็จะไปตรงกับ พระประธานที่อยู่ในพระอุโบสถของวัดยางค้อนะครับ ซึ่งเป็นพระประธานที่หลวงปู่เปียกท่านปั้นไว้นะครับ จะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ เนื้อว่าน เนื้อปูนนะครับ ผสมว่าน เจนนะครับ นี่ ขอบข้างนะครับ นี่ขอบข้างก็เห็น วัดมวลสารนะครับ ชัดเจนนะครับ ว่านแร่ดำนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ปรากฏมวลสารเห็นว่าอยู่ในเนื้อชัดเจนนะครับเป็นตัวผสม นี่นะครับ เนื้อหาพิมพ์โบราณนะครับ ก็จะพยายามมาแนะนำ ให้ ทำความรู้จักกันอีกนะครับ เพื่ออนุชนคนรุ่นหลังนะครับ ถึงเรื่องราคาเล่นหานะครับ ชั่วโมงนี้ก็ยังไม่แรงนะครับ อยู่ที่หลักพันกลางๆครับผม ราคาก็อยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อผู้ขายนะครับ ไม่มีราคากลางใดๆนะครับ นี่ สวยงามคลาสสิกมากเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ แล้วพบเจอคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ